เวนและ เชี่ยและเชี่ยแล้วไปดิเฮ้ยไปดิเฮ้ยวิ่งดิเฮ้ยวิ่งดีวิ่งดีไม่สู้ไม่สู้ ไม่สู้แล้วเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ <laughs> กูโดนหนีเชี่ยตีแป๊บเดียวเกือบตายมาแก้แค้นและอยู่ไหน เอานี่ไปกิน เอานี่ไปกินเออเอานี่ไปกินเป็นไง เป็นไง เชี่ยมันเด้งว่ะ นี่ไปดี เออเชี่ยมตี เชี่ยมตีเฮ้ย ไม่เป็นอย่างที่คุยกันไว้นี่หว่าไอสัตว์ โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GoEmon Channel นะครับและ part นี้นะครับก็น่าจะเป็น part ที่หลายๆคนรอคอยนะครับผมก็จะเอาไอ้ตัว ferox ตัวเนี้ยที่ผมเพิ่งจับได้เนี่ยไปฆ่าพวก Origin ทั้งสามตัวในบ้านผมมาดูกันว่าผมจะสามารถฆ่าได้หรือเปล่านะครับไปดูเลย อยากเพิ่มเลือดมัน craft ได้ไหมเนี่ย อันนี้มั้ง rare flower กับคริสตัล ตันคริสตัลมีไหมน่าจะมีอยู่คริสตัลนี่ไง rare flower ผมก็มีอยู่ไม่ใช่หรอวะ นี่ไง rare flower นี่มี rare flower เชี่ยมี ไอ้ rare flower ห้าอันนี้ขวดใหญ่ขวดเล็กวะเนี่ยอัลฟา เอเปกห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์นี้ครับได้หก ก็หกเท่ากันนี่หว่าเอานี่แหละมามาขวดหนึ่งไปให้สัตว์กิน กินไปแล้ว โอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ เอเลือดขึ้นรัวๆสวยเลือดเท่าไหร่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสามล้านเว้ย เลือดสามล้าน นี่สามจุดเก้าล้านเฮ้ยเตะ โอ้เราก็สู้ไอ้นั่นไม่ได้ดิเชี่ย ไม่เลือดไอ้พวกเชี่ยเนี่ยมันร้อยกว่าล้านเลย มันปีนยังไงวะ มันปีนได้ไม่ใช่เหรอ ไม่เชี่ย อ้าวต้นไม้เกิด เวนและ เชี่ยและเชี่ยแล้วไปดิเฮ้ยไปดิเฮ้ยวิ่งดิเฮ้ยวิ่งดีวิ่งดีไม่สู้ไม่สู้ ไม่สู้แล้วเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ <laughs> กูโดนหนีเชี่ยตีแป๊บเดียวเกือบตาย เฮียอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูเกือบตายแล้ว สู้มันไม่ได้ อย่าวิ่งไวอย่าวิ่งไว อยู่ไหนพวกนั้นน่ะ มาแก้แค้น มาแก้แค้นแล้ว มาแก้แค้นแล้วอยู่ไหน เอานี่ไปกิน เอานี่ไปกินเออเอานี่ไปกินเป็นไง เป็นไง เป็นไงกด X ปาระเบิดไป ไหนบ้าง ปาระเบิด ไป ระเบิดลงนี่ ปาลงไม่ได้วะ ที่ขวาล่ะ จะสู้มันยังไงวะเนี่ย เลือดสี่ล้านไป ขอ damage ล้วนๆเลยถ้างั้นน่ะ ดี เฮ้ยเอาตัวนู้นก่อนก็ได้วะ นู่นนู่นตัวนู้น ดี จะไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง ตัวนู้นดิตี กดซีไป เอ้ยปาระเบิด ระเบิด ว่างไป โดนไหม ต้องโดนแหละ กดซีอีก ไป วิ่งหนีดิวิ่งหนีดิวัวดิ มันไม่กลัวกูเลยวะ มันอยู่ใต้นี่มันจะยิงยังไงวะเอาไอ้หมีไปไหนแล้ว เอาหมีมาตอนไหนเนี่ย จะข้ามยังไงวะทุกคนว่าต้องวิ่งเหรอวิ่งไม่น่าจะทัน วิ่งไวเหมือนกันนะเนี่ยมันเยอะอะดีแม่งสู้ไม่ได้เลือดเป็นร้อยล้านอะ โอ้โอ้ตกข้างนอกเลย กดซี่ยิง เออโดนนะโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ ยิง ไปนู่นแล้วว่ะ ยิง จะยิงไปไหนวะ ยิง พอระเบิด พอระเบิดไปแล้วก็ยิง โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ เวนเกือบเกือบ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไป หมดได้ไงโดนเต็มๆนะเนี่ยห้าสิบล้าน ไประเบิดไป ขอ stamina ก่อน ไป โดนเต็มๆเออ สี่สิบเก้าล้านมีโอกาสตายแล้ว เลย นี่โดนเต็มๆแล้วเนี่ยสี่สิบเก้าล้าน ไปอีกลูก ระเบิด ยิงไปอีก เหนื่อยแล้ว แปดล้านไปอีก ระเบิดตามไป ใกล้แล้วใกล้แล้วนี่เหลือสี่ล้านใกล้แล้วใกล้ตาย มึงตายแน่วันนี้เหลือสามล้านหนึ่งล้านจับไปอีกลูกเออมาดิ มาดิตายเปล่าตายเปล่าตาย ตายนั่นแหละเออมา ตายแล้วอัพเวลอัพเวล เวลโอ้โหเวลตันแน่แปดเวลนี่ตันแน่ยังไม่ตันเว้ย เดี๋ยวมึงแหละ damage กูแรงขึ้นด้วยตอนนี้มา เหลือสามล้านเชี่ยลดเยอะ นี่ทีนี้ตายมึงตายตายไปซะ ตายเออ สวย level up up มาสี่เวลอ่ะ ไอตัวนี้ข้างล่างนี่ ไหนไอหมีอ้วนอ่ะ ยังไงไอหมีอ้วน ยิง ไม่โดนว่ะ ยิง ยิง เก้าสิบเก้าล้านนี่โดนแรงโดนแรงไปดิ แรงไปดิ เก้าสิบสามล้านโอ้โหลดหกล้าน ลดหกล้าน เฮียแปดสิบแปดล้าน ลดทีละหกล้านมาดิโคตรไว แปดสิบสี่ล้านอ่า เจ็ดสิบเก้าล้านไอ้เชี่ยลดโคตรเยอะ นี่เจ็ดสิบห้าล้านและมาดิ นี่ใกล้ๆเลย กลัวยัง ยิงหนีอัดนี้อัดตูดไป อัดตูดไป อัดตูดไป อัดตูดไปดิ ไหนอยู่ไหนแล้ว ตรงนั้นเหรอ ตรงนั้นเหรอ ยิงอัดหน้า เอาเหี้ยไปไหนเนี่ย จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนจ่อหน้าไปดี จ่อหน้าไปดี มาดิเหี้ย มาบุกบ้านกูเหรอตรงนั้นเหรอ เหี้ยมันเด้งว่ะ นี่ไปดี เออเชี่ยมตี เชี่ยมตีเฮ้ย ไม่เป็นอย่างที่คุยกันไว้นี่หว่าไอ้สัตว์ <laughs> เหี้ยวิ่งเลย วิ่งเลยสัตว์วิ่งเลย ยิง เหี้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างที่คุยกันไม่ใช่อย่างที่คุยกันไว้นะ อยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนแล้ววิ่งไม่ทันกูหรอกเหี้ย โหดกว่าเว้ย ยิง ตามน่าจะหมด มันมาใกล้ๆก่อน เฮ้ยเฮ้ยจะตายเชี่ยจะตายเฮ้ยไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่อย่างที่คุยกันไม่ใช่อย่างที่คุยกันไว้โอ้โหโดดโคตรไกลเลย เอายาก่อน ยามันรีเลือดให้มันก่อน เย็ดแม่ เหี้ยโหดจังวะตีโคตรแรงอ่ะ เกือบตายไหมล่ะห้าวจัดอ่ะ ห้าวจัดละเกือบตายเลย อ่ากินยา เลือดเต้งเว้ย มีตัวช่วย มีตัวช่วยเว้ยมาดี มาดีสัตว์มาดีสัตว์ อ้าวโดดผิดทาง มาดี จริง ไปแล้วไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเลือดเต็ม ที่ขนาดเลือดเยอะขนาดนี้สู้มันไม่ได้เลย นี่เลือดมันลดบ้างไหมเนี่ยสัตว์ เลือดเหลือสิบล้าน เลือดมันเหลือสิบล้าน นี่มาดิวิ่งตามไม่ทันหรอกวิ่งไวกว่าเยอะ วิ่งไวกว่าเยอะน้อง อ้าวหนีแล้วหนีแล้วมันหนีแล้ว หนีไปไหน หนีไปไหนหรอหนีไปไหนเข้ากำแพงตายนะ เวรและเวรและเวรแล้วมันไม่หนีวะ ตั้งหลักหรอตั้งหลักหรอฮะ ตั้งหลักหรอ มาดีมาดีเหี้ย ดี ไปแล้วไปแล้วนี่เป็นไงสงครามระหว่างเราสองคน มันเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้วเราสงครามระหว่างเราสองคนน่ะ นี่ไงเดี๋ยวดูเลือดมันก่อน เลือดมันลดบ้างไหม นี่เหลือแปดล้าน ยิงนี่ไปเลยละกัน เลยขว้างระเบิดไปดีกว่าวงกว้างดี เนี่ยขว้างเนี่ย ขว้างไปอย่างเงี้ย นี่เป็นไง เป็นไงล่ะ เฮ้ยเหลือแปดล้านเท่าเดิมวะ ขว้างไป นี่เป็นไง นี่เหลือสี่ล้านเอาไปอีกลูกนึง ไป ตาย เอามาดิเย็ดแม่ ตายไปเลยลูกนี้ ขอแดกศพหน่อย โอ้โหศพไม่มีเหี้ยอะไรเลย ในที่สุดผมก็ฆ่ามันได้เว้ยทุกคน เอาเหี้ยนี่ อะไรมึงเนี่ยอะไรมึงฮะ โอเคต่อมาผมก็จะมาวางเสาไว้แล้วเหี้ยไม่งั้นนี่ไม่ได้ไม่งั้นเกิดมาโอ้โหโคตรมันอะบอกเลย ได้อัดคลิปไว้ไหมเนี่ย เออัดคลิปไว้อยู่ โคตรมันดีกับ original โอ้เลเวลมาเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหได้มาหนึ่งเวลน่าจะตันแล้วแหละ อัพอะไรดี อัพโจมตีนี่แหละครับทุกคน โอเคเวลตันแล้วร้อยเจ็ดเจ็ดโหเลือดเยอะอยู่นะ เลือดเราเท่าไหร่เนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสี่ล้านไม่เยอะว่ะ ก็ถือว่าเยอะกว่าไอตัวอื่นๆที่เรามีอ่ะ แต่มันเล่นยากอ่ะตัวเนี้ยแบบมันวิ่งไวเกิน ดูดิ วิ่งโคตรไวเลย ถ้ามันปีนกำแพงได้น่าจะดีนะ มันปีนกำแพงยังไงวะ ผมว่ามันปีนกำแพงได้ไม่ใช่เหรอ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ดูครับ นี่ ตัวอย่างเท่ ขอลาไปก่อนครับคลิปนี้ เดี๋ยว part หน้ามาดูกันใหม่นะครับ บอกเลยกว่าจะได้ตัวนี้มาแบบโคตรแสนยากลำบาก แล้วก็มาสู้กับพวก original ด้วยเชี่ยโคตรโหด มันเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะอยู่ข้างนอกบ้านอ่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็ขอวางเสาวางอะไรก่อน นี่แหละ วางเสา ตามจุดต่างๆ ไม่ให้มันเกิดไง สร้างสิ่งก่อสร้างไว้ ตรงนี้จะได้จอดสัตว์ได้สะดวกสบายหน่อย โอเคครับสำหรับใน part นี้ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน โอ้โหโคตรมัน